ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งในช่วงนี้นะครับอยู่ต่อกันกับน้องเตอัครานะครับเมื่อกี้นี้มีโชว์สนุกๆนะครับมาคุยในรายการมาโชว์ในรายการของเรานะครับกับเพลง Love Love ที่สุดนี่นะฮะเมื่อกี้นี้เราคุยค้างกันเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถในการเรียนต้องบอกแบบนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวจะเรียนแบบก็ได้จบปริญญามา4ใบ
ครับสี่ใบ
มีที่ไหนยังไงบ้างคณะอะไรบ้างครับ
มีปริญญาตรีนะครับก็เศรษฐศาสตร์มรามคำแหง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็มีรัฐศาสตร์มรามคำแหง ครับแล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นนิเทศศาสตร์ของรัตนบัณฑิตอาเบกครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีใบที่สี่คือปริญญาโทบริหารครับคณะบริหาร
ครับ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงกัน
โอ้โหเดี๋ยว
ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ด้วย
คือ เรียนกันแบบว่าหลายสาขามาก
ครับ
ที่เรียนรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เนี่ยแสดงว่าก็มีความฝันหรือว่าความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของงานบริหารปกครองอะไรยังไงบ้าง
เขาบอกเลยว่า <laughs> ความชอบไม่มีเลย
อ้าว
<laughs> แต่ว่าเหมือนกับแบบตามใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็คุณพ่อคุณแม่แกแบบอยากให้เราเป็นนายอำเภอเนาะเพราะว่าพี่สาวก็เป็นปลัดอำเภอด้วย
อ๋อ อืม
ใช่ครับก็เลยโอเคลองเรียนสักให้พ่อแม่สักใบหนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าก็ไม่ธรรมดานี่ถ้าเกิดว่าเรียนแค่แบบเอาใจพ่อแม่ปริญญาตรีแค่ใบเดียวก็พอแล้วเต
ครับ
ทำไมต้องเรียน2ใบ3ใบอะไรเงี้ย
ก็ตอนนั้นก็แบบเหมือนสนุกมากกว่าพี่ท็อปคือแบบเรียนไปแล้วแบบเฮ้ยแบบได้เจอเพื่อนเยอะด้วยแล้วก็สำคัญคือแบบได้แข่งกับเกรดตัวเองด้วยคือแบบอยากให้เกรดออกมาแบบให้ดีกว่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ย
อื ม อ๋อ อ่า
ก็จบไปก็ตอนนั้นเพราะว่าเตเรียนจบไวเพราะว่าเตเรียน non-degree เก็บหน่วยกิตตอนม.4 ม.5 ม.6ด้วย ใช่ครับพอจบม.6ปุ๊บประมาณเทอมนึงก็รับปริญญาเลย
อ๋อ เทอมหนึ่ง
ใช่ครับ
รับปริญญาเลยโอ้โหนะครับเรียนตอนช่วงนั้นแบ่งเวลายังไงบ้างอ่ะ
ใช่ครับ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเข้าวงการด้วยเพราะเพิ่งประกวดอาชีพมา
ครับ
แล้วก็มีงานอีเวนต์มีงานMC อะไรด้วยก็แบบ ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยก็ใช้เวลาแบบแบ่งตอนเช้าปุ๊บก็ต้องเข้าไปเรียนปุ๊บพอหลังตอนเที่ยงมาก็ต้องทำงานต่อเลย
อืม อ๋อ
ครับก็แบบนี้ทุกวันจนแบบประมาณ2-3 ปีจนจบทุกใบ
มันเหนื่อยมาเรียนแบบนี้แล้วก็ทำงานไปด้วย
ก็ถ้าเป็นเด็กแบบวัยรุ่นปกติก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยเนาะแต่เหมือนเราแบบ active ตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยเราต้องทำงานเราต้องแบบเก็บเงินด้วยแล้วต้องมาเรียนด้วยคือแบบต้องอย่าเสียคือสองอย่างต้องห้ามเสียเด็ดขาด
อืม พ่อแม่ว่ายังไงบ้างกับ4ปริญญาตรี4ใบ ปริญญาตรี3 4แล้วก็โทไปอีกหนึ่ง
ครับพ่อแม่เฉยๆนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าที่บ้านก็จบเยอะทุกคนเลย
คือบอกว่าพี่น้องเนี่ยคือแบบว่าเรียนหลายใบหลายสถาบันแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
กันทั้งบ้าน
ทั้งบ้านเลย
โอ
คือ้ตั้งแต่พี่สาวก็จบมาสองสามใบพี่คือแบบแต่ละคนเป็นแล้วก็เป็นครอบครัวข้าราชการด้วย
อืม
ใช่แล้วข้าราชการคือเหมือนแบบพอช่วงไหนปิดเทอมปุ๊บเหมือนพี่สาวเป็นครูพอปิดเทอมปุ๊บก็เรียนต่อเลย
อืม อืม
ใช่แต่ว่าเตเป็นลูกชายคนเดียวด้วย
ฮะ
สุดท้องแล้วเหมือนกับความหวังก็ลงมาที่เราเยอะ <laughs> คือเหมือนคุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยอยากให้จบแล้วแล้วก็สอบข้าราชการเป็นนายอำเภอหรือว่าพวกนี้แบบรองพื้นกันไปก่อนเผื่อว่าจะได้เป็นสสอะไรเนี่ยเหมือนลงสสใช่
เออ อืม อะไรอย่างนี้โอ้โหนี่วางแผนในชีวิตของลูกชายเอาไว้อย่างนี้
ครับ
แต่ว่าวันนี้ลูกชายไม่ได้เดินเส้นที่คุณพ่อได้ขีดกำหนดเลยกลับมาอยู่ในเส้นทางบันเทิง
ครับก็
เป็นเพราะ
แบบเอาความจริงๆก็คือความชอบของเราพี่ท็อป
อืม
คือแบบเตแบบชอบอะไรก็ได้ที่แบบว่าขอให้แบบเจอคนเยอะๆแล้วก็แบบขอเด่นๆแต่งตัวดีๆ
อืม ชอบหล่อๆอะไรอย่างนี้
<laughs> ชอบหล่อๆ ครับ
ดังนั้น ชีวิตของการรับราชการแบบเช้าไปเย็นกลับแบบนี้รู้สึกว่าเราจะไม่ชอบ
รู้สึกน่าเบื่อความรู้สึกแบบเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่เป็นเวลาด้วย
อืม อืม
ก็แบบชอบทำงานแบบกลางค่ำกลางคืนบางครั้งแบบร้องเพลงในผับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเตก็ร้องเพลงในผับมาก่อน
อ๋อ
ใช่ครับก็แอบพ่อแม่ไป
แต่พ่อแม่ไป
ใช่ก็แบบหาเงินด้วยแล้วก็แบบไม่ให้ท่านรู้
อืม
แต่พอท่านมารู้ปุ๊บท่านก็บอกเออก็ดีแล้วที่ว่าเอาตัวรอดจนถึงทุกวันนี้
อืม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ครับวันนี้ไม่ได้มาในสายการรับราชการคุณพ่อยังมีความหวังมาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยให้ไปร้องเพลงก่อนเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยให้แบบว่าเข้าไปสอบราชการต่อ
<laughs> ตอนนี้พ่อก็บอกว่าไม่หวังแล้ว
เลิกแล้ว
<laughs> เลิกแล้วเพราะว่าพูดมาตั้งแต่ตอนแบบเตอยู่มปลายจนจบมาหลายใบแล้วนี่จะจบปโทใบที่สองอีกแล้ว
เลิกคิด อืม อืม
พ่อบอกว่าเออแล้วแต่เลย
ยังอยากเรียนถึงด็อกเตอร์หรือปริญญาเอกเลยไหม
เอออยากเรียนครับ
ทางด้านไหน
เอออยากเรียนด้านบริหารครับ
เพราะว่า
ว่าแบบเอาจริงแบบความฝันของเตนะพี่คือแบบอยาก เป็นนักธุรกิจ
อยากทำธุรกิจ
ใช่ครับ
คือหมายความว่าโอเคในเส้นทางบันเทิงเราอาจจะไปในแบบหนึ่งแต่ว่าในสิ่งที่แบบว่ามันจะแบบระยะยาวการทำธุรกิจเป็นสิ่งที่
ครับ ระยะยาว เป็นสิ่งที่แบบความฝันด้วยแล้วก็อยากทำมากคือแบบอยากเป็นแบบอสังหาริมทรัพย์อยากแบบ
อืม อืม
สร้างหมู่บ้านสร้างคอนโดพวกเนี้ยครับ
อ๋อนะแล้วก็เป็นเจ้าของโครงการไปแบบดูแลอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นความฝันเล็กๆอืม
ครับ ความฝันเล็กๆครับ แต่ก็ค่อนข้างพยายามวางแผนไว้แล้วว่าเออต้องทำประมาณปีนี้ปีนี้ปีนี้
อืมครับแต่ว่าณตรงนี้ก่อนเรื่องของการทำผลงานเพลงกับ Dot Entertainment
ครับ
ที่บอกว่าเป็นค่ายใหม่ด้วยแล้วก็การกลับมาของเราหลังจากที่หายไป2ปีกว่าแบบนี้แน่นอนว่ามันกดดันทั้งสองฝ่ายนักร้องก็กดดันค่ายก็ไม่รู้จะยังไงนะครับเป็นยังไงบ้างกับการทำงานที่นี่
กับการทำงานที่นี่ต้องบอกเลยว่า happy คือผู้บริหารคือทางคุณโอมนะครับคุณโอมก็เหมือนพี่ชายเราเลยแล้วก็ทางพี่ๆ PR ทางพนักงานทุกคนก็แบบดูแลเราแบบเหมือนเป็นลูกในไส้อะครับ คือแบบเพราะว่าเราเป็นเบอร์แรกด้วยของค่าย
ฮะ
แล้วมาแนวนี้ด้วยแล้วคือแบบคือทิ้งจากแนวเดิมเลยเพราะแนวเดิมของเตค่อนข้างจะเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต
อืม
แล้วก็พอมาเปลี่ยนปุ๊บแล้วมันเจอทั้งกระแสที่แบบว่าทั้งติชมมา
อืมอืม
แล้วก็ทีแรกก็มาพูดกับค่ายว่าจะเอายังไงต่อแล้วค่ายบอกว่าในเมื่อเราทำแล้วเราต้องลุยต่อไป
คือพอมันมีข่าวมาว่าเราจะเปลี่ยนแนวกระแสมันก็มานะ
ครับ กระแสก็มาเลย
มันก็มาว่าเอ้ยมันไม่ดีมันอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะแบบว่าก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ยังไงบ้าง
ก็ก้าวผ่านไปก็ แต่โชคดีว่าคนที่ว่าเรามีเพื่อนๆดีด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆมีพี่ๆในค่ายนะครับก็พี่ๆในค่ายบอกว่าสู้ต่อไปเตเพราะว่าอย่างน้อยเราจะแบบ เป็นผู้ชายคนแรกด้วยที่ของไทยเนาะที่ไม่มาแนวนี้ด้วยแล้วก็พอเราทำปุ๊บเราต้องทำแบบให้สุดๆไปเลยเพราะว่าในเมื่อทำแล้วก็ต้องทำให้สุดๆครับก็เลยผ่านมาได้
อืม อืม นะครับ นะครับ จะกลับไปร้องแบบเพื่อชีวิตเหมือนเดิมไหมลูกทุ่งเพื่อชีวิตเนี่ย
ก็มีบ้างครับคือเราก็มีเพลงเก่าอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เพลงใหม่ก็มีบางเพลงที่ว่าออกแนวสไตล์นั้นแต่ว่าในการทำดนตรีมันเรียบเรียงใหม่หมดเลย ครับก็เป็นแบบว่าเพื่อชีวิตแบบอาจจะโจ๊ะๆขึ้นนิดนึง
อ๋อ อ๋อเหมือนแบบว่าขาโจหน่อยหนึ่ง
ค่ะโจ๊ะนิดนึง
แบบว่าเล่นร้องกันในผับได้แบบนี้
ลองได้ครับคือเอาแบบความสนุกสนานครับ
ครับ อืมนะครับอย่างที่บอกว่าไม่ได้ทำมาแค่ซิงเกิลทำมาเต็มแบบ10เพลง
ครับ เต็มทั้งอัลบั้มเลยครับ
ทั้งอัลบั้มเลยนะครับไม่กลัวเหรอเทปผีซีดีเถื่อนในตอนนี้ ค่ายใหญ่ๆเขายังแบบต้องหลบเลยนะแบบว่าเพลงแบบยำๆมาก่อนเพลงสองเพลงแล้วก็เดี๋ยวเอาไปรวมนู่นนี่นั่นดาวน์โหลดเอา
ครับก็ คือแบบเตก็กลัวนะ <laughs> ถ้าเป็นเตนี่เตแบบเฮ้ยเดี๋ยวแบบพอเราปล่อยเพลงปุ๊บตอนนี้ก็มีขายแล้วแผ่นกอล์ฟ
เออไปกอบละ
มีขายแล้วแต่ว่าค่ายบอกว่าโอ๊ยไม่ซีเรียสค่ายบอกว่าในเมื่อเราทำผลงานที่ดีปุ๊บเราก็ขายงานไปขายเพลงไปแต่ว่าถามว่าขายแผ่นขายอะไรเราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม อืม
คือเราก็เอาขายดาวน์โหลดอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ก็เหมือนแผ่นก็ไม่ซีเรียสแล้วโชคดีตรงที่ว่าทางบอสแล้วก็ทางกรรมการทุกคนในค่ายเขาบอกไม่ต้องซีเรียสเราก็มีหน้าที่ร้องไปคือร้องไป
อืม ครับ
ก็มอบความสุขให้แบบผู้ชมไป
นี่ เต็มที่ด้านหน้าเวทีเลยถ้าเกิดว่าจะดาวน์โหลดเพลงของน้องเตนี่ต้องไปที่ไหนยังไงครับ
ครับ ครับก็เข้าไปที่นะครับดอกจัน123 8866แล้วก็กดโทรออกครับ
นี่นะฮะอ้าวขึ้นเลยนะฮะ1 2 3 8 8 6 6แล้วกดโทรออกนะครับแล้วก็บอกเลยว่าจะเพลงอะไรมีเพลงอะไรที่น่าสนใจบ้างเผื่อว่าใครที่ดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยน่าจะดาวน์โหลดหรือว่าเพลงมันเป็นสไตล์แบบไหนเนื้อหามันเป็นยังไง
ครับ ครับตอนนี้ก็ ลงดาวน์โหลดไปแล้ว2เพลงพี่ท็อป
ครับคือ
ลงไปคือ Love Love ที่สุดกับกุ๊กกิรันมาอีกแล้ว
คุกกี้รันมาอีกแล้วเอามันหายไปช่วงหนึ่งนี่มันมาอีกแล้วเหรอ
ครับ มันหายไปช่วงนึงแล้วก็มาอีกแล้ว
เออเพลงนี้จะออกเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักเลยยังไง
ครับ ออกเป็นแนวแบบสไตล์น่ารักน่ารักครับคือแบบ งอนๆน่ะ
อื
<laughs> คือแบบมีคนส่งแบบไลน์มาแบบดึกๆนึกว่าส่งหัวใจมาให้เราพอเปิดเข้าไปเฮ้อกุ๊กกิรัน
ม มาอีกแล้วเออซึ่งไม่ได้มีประโยชน์เลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยอ้าวก็ลองดูนะมี2เพลงในระบบดาวน์โหลด
ประมาณนี้ครับ ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> มี 2เพลงครับ
นะในช่วงนี้ก่อน
ครับ
นะฮะต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งศิลปินที่แบบว่าต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการทำงานไม่เคยย่อท้อเลยในช่วง2ปีครึ่งที่เราแบบเว้นว่างไปอ่ะโอเคส่วนหนึ่งเป็นการเรียนล่ะ
เป็นการเรียนครับ
ใช่แต่ว่าการเราคิดมาแบบว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมา
ไม่คิดนะ ก็คิดว่าเตแบบค่อนข้างที่จะวางเป้าหมายของตัวเองไว้แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนประมาณช่วงปีครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ช่วงนั้นเราจะทำธุรกิจของครอบครัวไปด้วย
จริงเหรอ อืม
ก็เลยพอหลังจากกลับปุ๊บช่วงนั้นก็แบบจะหาทุนอ่ะสักก้อนหนึ่งแล้วก็มาทำอัลบั้มเองคือจะเปิดค่ายเป็นของตัวเองเลย
อ๋อตอนนั้นก็มีความคิดแบบนี้
ครับ
ทำเองเลย
ทำเองเลย
ทำเองเลยมีเก็บตังค์มาได้แล้วก็แบบว่าทำเพลงของตัวเองแบบนี้
ก็เปิดอัลบั้มเองแล้วก็เปิดค่ายเป็นของตัวเองเลย
อืมแต่ว่าเอิญโชคดีมาอยู่ที่ดอทที่นี่ก่อน
ครับ แต่โชคดีที่ว่าได้ทางโปรดิวเซอร์แล้วก็ได้เจอกับทางค่ายดอทก็เลยมาเป็นเบอร์แรกของค่ายดอท
อืม
ครับ
นะครับมองวงการเพลงบ้านเรานี่ที่แน่นอนว่านักร้องก็มีหลายคนเยอะขึ้นนะ choice ก็มีเลือกเยอะขึ้น
ครับ
นะครับมองในวงการนี้ยังไงบ้าง
ก็ วงการลูกทุ่งก็ค่อนข้างเยอะเนาะศิลปินเยอะด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบเตก็เป็นคนหนึ่งในส่วนนั้นแต่ว่าเหมือนเราแบบขายงานนะครับขายประสิทธิภาพแล้วก็ขายเพลงแล้วก็
อืม
ขายแบบโชว์
อืม
ก็แต่ละคนก็มีการโชว์ที่แตกต่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพจะเลือกซื้อโชว์ของคนไหนแล้วก็ค่ายไหนมากกว่าครับ
อืมนะครับ
อันนี้ก็ใช้จิตวิทยาของ
ไปดูนะว่าสมมติจะชอบหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเกิดจ้างไปโชว์เนี่ยก็จัดเต็มกันไปทั้ง band สดนักดนตรีสด
คนซื้อ ครับ จัดเต็มเลยครับ ครับ
แดนเซอร์มาจัดเต็ม
จัดเต็มหมดทั้งอันนี้แหละครับเพราะว่าของเรามีพร้อมครับมีทั้งนักดนตรีมีเครื่องเสียงมีเวทีทุกอย่างพร้อมครับครบเซต
อืม มากันยกเวทีมาเลยเหรอเฮ้ยน่าสนใจถ้าเกิดว่าอยากสนใจติดต่องานเตนี่ติดต่อได้ที่
ใช่ครับ มีพร้อมครับ สนใจติดต่อได้ครับที่เบอร์ของค่ายเลยนะครับ02ครับ0004757ครับแล้วก็ 0854949889ครับ
อืม 02 000
4757
4757ลองโทรไปอันนี้เป็นเบอร์โดยตรงที่ค่าย
ครับ ครับผม
และก็เป็นเบอร์ผู้จัดการส่วนตัว
เบอร์ผู้จัดการส่วนตัวก็0854949889ครับ
นี่นะฮะก็ลองโทรไปได้สอบถามเรื่องราคากัน
ครับ
นะครับ จำเป็นมาว่านักร้องปัจจุบันมันต้องหล่อ
อันนี้ก็แล้วแต่คิดอะครับ
ในส่วนมุมของตัวเอง
<laughs> ก็ส่วนมากเราก็ขายเพลงขายผลงานมากกว่าครับพี่ท็อป
อืม
คือแต่ว่าถ้าแบบรูปลักษณ์นี่ก็เป็นเหมือนกับแบบว่าส่วนประกอบของตัวของนักร้องอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับก็ไม่เน้นเนาะ
ไม่เน้นเฮ้ยแต่ว่าก็หล่ออยู่
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> ไม่เน้นแต่ก็หล่ออยู่นะ
อันนี้ผลไฟได้ครับ <laughs>
ผลพลอยได้นะครับ พอกลับมาทำงานในช่วงนี้แล้วนะครับมันเหมือนกับการได้ชาร์จแบตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าเตจะเต็มที่กว่าการทำงานในครั้งก่อนที่ผ่านมา
ครับ
เยอะเลย
เยอะเยอะมากครับ
นะครับเป็นเพราะว่า
เพราะว่าเป็นแนวที่เราชอบด้วยพี่ท็อปอย่างหนึ่งก็คือแบบเรา
เอ้าเหรอเดี๋ยวเพลงในยุคเก่าๆของเราไม่ชอบเหรอ
ก็ประมาณนึงอะครับพี่ท็อปคือเหมือนกับว่าแบบ
อืม
ในอัลบั้มก่อนๆเราไม่ได้มีส่วนร่วมเลย
อ๋อ
คือเป็นทาง produce แล้วก็ทางค่ายคือทำมาแล้วก็เราก็แค่แบบเป็นคนขับร้องอย่างเดียวเป็นคนแบบว่าสื่ออย่างเดียว
อ๋อ ฮะ
แต่พอมาอัลบั้มนี้ปุ๊บทางค่ายดอทเขาก็เลยแบบว่าให้แบบให้นักร้องได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นส่วนแบบเลือกว่าจะเอาเพลงไหนนะแล้วก็ดนตรีทำนองนี้จะเข้ากับเราได้ไหมเราชอบไหม happy ไหม
อ๋อนี่เข้าไปดูในส่วนของภาคของดนตรีด้วยเลยฮะ
ใช่ครับ ก็คือ 50% ของผลงานทั้งหมดนะครับ
อ๋อว่าอันนี้เร็วไปช้าไปหรือว่าผมอยากได้แบบนั้นแบบนี้ก็เสนอกัน
ใช่ครับเพราะว่าทางบอสบอกว่าถ้าเราไม่ happy แล้วเราจะร้องได้ไง เราต้อง happy ด้วยแล้วก็ขอให้แบบเราสามารถไปแบบเวลาขายงานแล้วออกหน้าเวทีปุ๊บ
อ๋อ
happy นะ
อืม
แล้วแบบว่าไม่ต้องแบบเก็บกดหรือว่าแบบกดดันแบบว่านี่ผลงานจะออกดีหรือไม่ดีอะไรแบบนี้ครับ
อืม
คืออันนี้เรา happy เราก็โอเค
ครับสุดท้ายให้น้องเตฝากผลงานกับแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ครับ ครับก็นะครับก็ต้องขอฝากผลงานกับซิงเกิล Love Love ที่สุดนะครับตอนนี้ก็ได้ ปล่อยไปแล้วนะครับคือ MV นะครับก็เพลง Love Love ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวจะมีตามมาพี่ท็อปจะมีตามมาอีกเพลงหนึ่งคือ Love Love มีกุ๊กกี้ลานมาอีกแล้วนะครับก็เร็วๆนี้จะมี MV ให้ได้ชมกันด้วยครับสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับที่ดอกจัน1238866นะครับ
นะก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันได้แล้วก็สนับสนุนกับผลงานน้องใหม่นะครับของวงการอีกคนหนึ่งนะครับน้องเตอัคราวันนี้ขอบคุณมากๆครับน้องเตครับ
ครับ
หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วพรุ่งนี้พบกับครูเทียมชุติเดชทองอยู่บทบาทใหม่กับการเป็นพิธีกรเต็มตัวรายการแรกของเขานะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพรุ่งนี้กลับมาติดตามข่าวลูกทุ่งบ่ายโมงสวัสดีครับ